สามีแฉเองทำลายอดีตนักการเมืองหญิงหลังจับได้แอบคบกับพระลูกบุญธรรม จุดเริ่มต้นของความบาปในครั้งนี้เกิดจากการไปเชื่อเรื่องของการทำนายอดีตชาตินำไปสู่การล่อลวงและไม่ควบคุมตนเองทำให้เผลอทำบาปไป เป็นความเชื่อที่ผิดๆนำมาซึ่งความเสียใจของตนเองและคนอีกมากมายนะคะที่ได้รับผลในครั้งนี้เป็นปัญหาครอบครัวของนักการเมืองสาวรายหนึ่งที่ได้นอกใจสามีไปคบกับพระรูปหนึ่งค่ะ โดยเจ้าตัวได้ย้อนเล่าไทม์ไลน์ไปจนถึง 19 กุมภาพันธ์ ที่เชียงใหม่ ซึ่งสามีก็อยู่ด้วย 21 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนา สามีเข้ากรุงเทพมาทำงาน โทรหานักการเมืองหญิงเริ่มผิดปกติ ติดต่อยาก ทราบว่าไปหาพระที่วัดบ่อย 4-15 มีนาคม สามีอยู่กรุงเทพทราบว่านักการเมืองหญิงขับรถไปหาพระมหาบ่อย ส่วนใหญ่เป็นกลางคืน 9 มีนาคม นักการเมืองหญิงมากรุงเทพ มางานแสดงของลูกอยู่ค้างคืนกับสามี 10-12 มีนาคม กลับบ้านต่างจังหวัด ไปหาอาจารย์นู่นนี่นั่น พระมหาก็ไปด้วยนักการเมืองหญิงไปรับถึงที่วัดเริ่มได้ทราบนักการเมืองหญิงติดต่อพระมหาตลอดและไปมาหาสู่กันช่วงกลางคืน 15 มีนาคม สามีกลับมาที่ต่างจังหวัดมาค้างคืนที่บ้าน นักการเมืองหญิงกลับบ้านตอนตี 4 สามีไม่รู้ไปไหนมา แต่สามีเห็นห้องนอนมีคนมาใช้ห้องนอนร่วมกับนักการเมืองหญิง 16 มีนาคมให้พระมหากลับ และสามีก็กลับกรุงเทพ 17 มีนาคม นักการเมืองหญิงปฏิบัติธรรมอีกที่ลำปางกลางคืนแวะหาเจ้าอาวาสที่สุโขทัย มีคนขับรถพามาหาพระมหาที่วัด พระมหาค้างคืนบ้านนักการเมืองหญิง โดยสามีไม่อยู่ 21 มีนาคม สามีรับทราบจากคนสนิทว่าพระมหามาค้างที่บ้านนักการเมืองหญิงและนอนที่ห้องนักการเมืองหญิงด้วย ก่อนจะปรากฏเป็นคลิปดังกล่าวค่ะ สามีขับรถมาที่บ้านถ่ายคลิปที่ห้องนอนดังกล่าว นักการเมืองหญิงพยายามปัดโทรศัพท์ซึ่งหลังเกิดเหตุ นักการเมืองหญิงมาคุยกับสามีอ้าง ไม่ได้มีอะไรกับพระมหา พระแค่มาอาบน้ำในห้องเพราะน้ำในห้องของพระไม่ไหลค่ะ